สวัสดี
สวัสดีครับ วันนี้สิมาเกี่ยปลากับเอาแก้วมังกรนะครับ
อยู่ไหนละป่า ปลาตัวน้อยๆนี่
กินหลายๆก็ต้องกินไง
ของข้างล่าง ดีมันก็มีอยู่
อาหารปลา
ตาหงห้าก็เอามาลงว่าน่ะ เออตัวใหญ่ตัวนี้ตัวใหญ่ๆมันอยู่ข้างล่าง เวลาอยู่บ่ อุ๊ยตาย อืม นี่ตัวใหญ่จัง เสีย
คุณป้าครับป้าป้าป้า
ใช่บ่มีบักหอยเชอรี่ดิ มีปะ
มีหอยเชอรี่บ่
มันจะรีอยู่ไป โอ้
ปลาน้อยเนาะ
หุ่นมองปลาปลามันอยู่หุ่น
เอาเดี๋ยวมันก็มา
ปลาก็บ่ทันได้ใหญ่อยู่ ก็เกลี่ยเกลี่ยเงี้ยกันไปแล้วเดี๋ยวจักหน่อยมันก็ใหญ่ เดี๋ยวเอาไปต้มไป หาเอาแก้วมังกรมากิน
ไปไป มองนี่เคยมาขี่
โอ้ย
กะละมังคอมด้วยครับ
ขนาดตัวใหญ่นั่นคุณนั้นให้มันตัวใหญ่
อู้อู้มันโดดสวบเลยครับ
มันโดดสวบเลยครับ
ตัวสด
มองนี่นะผมเคยมาขี่กะละมังหอมลอยอังตองอยู่
ลอยอ่องตองอยู่
ยาน
เป็นจั่งใด
เป็นตายานอยู่
เป็นจั่งใดลอยอ่องตองอยู่
ต่อสิกลับขึ้นตาผมนี่ฮะมันเรียนลมแล้วครับ เรือกะละมังลม
เว้าไป จักเว้าอิหยัง นี่ต้นกล้วย กล้วยแร่ กล้วยข้าวคำ มีสองต้นละ ทันได้กินมากกันจะเคี่ยวบ่นี่ พึ่งใหญ่ก็
กล้วย
ป่าอ้อยก็หกจริง นะ
นี่ใบขี้หูดบนเนี่ยอันนี้นะ
โอ้อยู่สูงแท้แก้วมังกรเลยนะ พูดนะ
หูดได้หูมาใช่ใบขี้หูดงามจริง
บาส สองในลูกบางไงคนน่ะ
ห้างนิ่มเขาอ่ะ เบิ่งได้มันสิเป็นยังไง
มาให้เป็นลูก เว้าสิค่ะเดี๋ยวก็เว้าเลยเดี๋ยวก็เว้าเดี๋ยวก็
เดี๋ยวหาอุปกรณ์กัน ไปเอามีด มีดมาตัดเอา ตัดเอาเลียนรถ
เพิ่ง อืมอืมเอาเอาเอา ไปเลี้ยวไปไกลๆได้หันดอก น้ำหวาน อุ้ยเธอก็ถ่ายตอน ตอนจำได้สันดอก
ตอนจ้ำนี่หันดอก เอาบ่มาบ่ไปไปแจงน้องไม่บอก
อืมเอา แต่บอก
ครับ
มีปลาอะไรตัว
อืม
อืม เสือขอบเครื่องผึ่ง <laughs> คือไทยหอยหลายแห่